สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง มื้อนี้ฮอดฤดูกาลแหย่ไข่มดแดงแล้วพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินของสูง พี่น้อง สิพามาแหย่ไข่มดแดงครับ มื้อนี้สิหมานบ่พี่น้อง เมื่อวานนี่ก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง ของสูงนี่หายากยากเลยครับ ต้องมีประสบการณ์ในการแหย่เด้อพี่น้อง เพิ่นพ้อแล้ว เดี๋ยว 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 รอซะก่อน เพิ่นพ้อแล้วพี่น้อง พ้อของดีแล้ว ใส่ละฮังเพิ่นนั่น นั่น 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 พี่น้อง ต้องมีประสบการณ์สูงเลยพี่น้อง มันสิแหย่ไข่มดแดงได้นี่ นี่พี่น้อง ฮังเห็นบ่พี่น้อง พุ้นอะ โอ้ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ แต่ว่าเป็นไข่ผากพี่น้อง ไข่ผากหรือไข่ใหญ่ โอ้ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ นี่แหละพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ ฮังนี่ สามฮังพี่น้อง นี่ฮังหนึ่งพี่น้อง กำลังแตกออก ฮังลุ่มมันฮังหนึ่งพี่น้อง เอา เอา นี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ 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 พู้นฮังหนึ่งเทิงๆอีกพี่น้อง พอได้อยู่พี่น้อง พอได้อยู่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย ลุ้นนำกันพี่น้อง โอ้ย มีครับ มี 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 ทั้งไข่ผากไข่ใหญ่พี่น้อง อันต้องมีประสบการณ์นะครับพี่น้อง นี่ฮังหนึ่งพี่น้อง ยามนั้นเพิ่นสิตบแส้ครับพี่น้อง เบิ่งวิธีการนะครับ ผู้เฒ่าโบราณพี่น้อง เพิ่นสิตบแส้ป๊อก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  เพื่อสิมาเขย่าตัวนี้ครับ นี่ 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 พู้นฮังหนึ่ง นี่ นี่พี่น้อง มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง ฮังนี้ก็มีพี่น้อง มีคือกันพี่น้อง โอ้ ฮังนี่หลาย รู้สึกว่าหลายกว่าหมู่ครับพี่น้อง ฮังน้อยๆนี่ ไข่หลายครับ เอา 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 เบ้ย นี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง สองสูงมาแล้วพี่น้อง พู้น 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 โอ้ย ฮังพู้นพี่น้อง เห็นบ่ พู้น โอ้ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ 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 น้อยๆ น้อยๆ เนี่ย อีสานบ้านเฮาพี่น้อง มีเงิน 10 ล้านก็บ่ได้กินนะครับ คันแหย่บ่เป็นกับไปซื้อตลาด หาของหากินยากยากพี่น้อง สมัยนี้ ไข่มดแดงนี่บ่ บู๊ย ผู้ใดมีจักกะคุหนึ่งนี่เป็นทองคำเลยเด้พี่น้อง แพงคัก อู้ นั่นฮังใหญ่เลยพี่น้อง แต่ว่าอาจสิแหย่ยากจักหน่อย เพราะว่ามันอยู่เฟือยพี่น้อง มีเฟือย โอ้ มีวิธีการแหย่พี่น้อง อู้ย หลายพร้อมพี่น้อง ไข่ อู้ย เอาฮังเดียวนี่คุ้มเลยพี่น้อง น้องด้าครับ ดาด้า นี่ครับ พันธุ์ลาบราดอร์นะครับพี่น้อง พันธุ์แท้เด้อพี่น้อง บ่มีผ่า บ่มีผสมนะครับ ลาบราดอร์ น้องก็สิขี้ดื้อจักหน่อยครับ มองมักหยอกมักเล่นครับ มาพี่น้องมา มาลุ้นกันต่อครับ เดี๋ยวจักสองสามฮังนี่ก็พอได้ก้อยเช้าแล้วครับพี่น้อง เพิ่นเห็นแล้ว ทางไหนน้อ นั่นนั่นทางลุ่ม โอ้ มีแต่ฮังใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ อันนี้ก็ฮังครับพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่ามาพี้ มาพี้ ว่าหั่น ยายลาวตาเพชรพี่น้อง ครับ เพิ่นเห็นฮังใหญ่หรือฮังน้อยบุพี่น้อง บ่ได้เบิ่งนำเพิ่น อ๋อ บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง โอ้ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่พี่น้อง ใหญ่อยู่ มีพร้อมพี่น้อง โอ้ ผู้เฒ่าคือตาดีแท้ พู้นน่ะ โอ้ พอเลยฮังนี่ พอเลยพี่น้อง โอ้ย เซียนแหย่ไข่มดแดงพี่น้อง ในตำนาน ฟังเสียงไม้ป๊อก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 พี่น้อง คันแหย่บ่เป็นนี่มันสิหล่นลงดินเบิดเด้พี่น้อง ไข่มดแดง นี่ วิธีการของเพิ่น มาตรวจเช็ค มาตรวจเช็ค นี่พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเด้อ นี่ครับ ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ ได้พอได้ก้อยแล้ว หาอีกจักหน่อยพี่น้อง ส่ำนี่ก็พอได้ก้อยแล้วครับพี่น้อง พุ้นๆ ทางลุ่ม ป่ามันเห็นบ่ ฮังนี่ มันฮังน้อยโพดบ่ ไป ไป เฮ้ย มื้อนี้มันสิมีอยู่บ่ เอา มีอยู่ เอา
มีแม่ซื่อๆ เด้
ฮะ
มีแม่ เอาลงไปแล้วด่าเอ้ย มดกัด
อยู่อันต้นอันนี้มีบ่ งวดมันคือจังมาเอาอยู่นี่
บ่มี
โอ้ พุ่นพี่น้อง ฮังบักใหญ่เลยบาดนี้ บู๊ย เอา อาจสิบ่เห็นพี่น้อง นี่ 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 มาให้เบิ่งจ๋าๆ เลยพี่น้อง ฮังบักอย่างใหญ่เลย เพิ่นจะเอาตีนหนึ่งคีบปลายไม้ไว้ มือหนึ่งเขย่าเขย่าพี่น้อง นี่แหละวิธีการของเพิ่น เทคนิคไผเทคนิคมันครับผม โอ้ ฮังนี่จังบักสังเลยพี่น้อง มาไปได้
เนี่ย ใช่ ก็ม่วงเนี่ยสิไปเบิ่ง
ไปเบิ่งหญ้าใช่ นี่พี่น้อง มาเมียเฮาบ่ พอแล้วเพิ่นว่า ส่ำกินบ่เบิดแล้วเพิ่นว่า บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง หากินอยู่หลังบ้านครับผม หากินง่ายๆ อีสานบ้านเฮาครับ อยู่หลังบ้านตัวเอง มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายครับ พาพี่น้องมาแหย่ไข่มดแดงครับ พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเบิ่ง EP ต่อไปนะครับเนาะ สนใจกัน ซอยกันเบิ่ง ซอยกันคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ อย่าลืมซับสไครบ์ด้วยนะจ๊ะ นะครับผม ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ผู้ที่เข้าเบิ่งก็ดี กดไลค์ กดติดตาม กดอิหยังต่างๆ ก็ดีเด้อพี่น้อง คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ขอสวัสดีครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการแหย่มาแล้วก็ต้องฟายน้ำเด้อพี่น้อง นี่แหละขั้นตอนสำคัญพี่น้อง ซั่วสิได้กินเด้อพี่น้อง ขั้นตอนสำคัญครับ วิธีฟายน้ำ มันสิมีวิธีมีสูตรของเพิ่นครับ นี่คือขั้นตอนหลักเลยครับ ขั้นตอน เอาพี่ เอาพี่ ขั้นตอนสำคัญเลยพี่น้อง นี่เอาผ้า เพิ่นจะเอาผ้าชนิดนี้มาพี่น้องมาโซ่ เพิ่นจะเอาผ้ามาคน กวน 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 เพื่อสิได้โตมันขึ้นมาพี่น้อง เดี๋ยวอย่าเพิ่งรูดเด้อ นี่พี่น้อง นี่เพิ่นได้โตขึ้นมา เพิ่นก็รูดปล่อยไว้ต้นกกไม้พี่น้อง มันก็คนอีกครับ เพื่อที่เอาแม่มันออกครับ นี่ส่วนมากที่เหลือแต่ไข่พี่น้อง แต่ว่าก็มีออกบ้างครับ บ่ มันก็เหลือแม่มันบ้างครับ เป็นเรื่องปกติ คันออกเบิดทุกโตมันก็บ่แซ่บพี่น้อง บ่ส้ม เอาผ้ามาคน มันก็สิจับผ้าขึ้นมาจั่งซี้พี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ จับผ้ามันก็รูดออก เอาขึ้นไว้เทิงกกไม้พี่น้อง ยามหน้าก็มาหากินใหม่ครับ มันก็เบิ่งว่าสิว่าสิได้แน่ก็เอาพี่น้อง
ไล่มันไหม
อย่าดื้อ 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 ลูกสาวพี่น้อง อย่าดื้อ อย่าดื้อ นอนลง นี่พี่น้อง ได้ถ้วยน้อยพุ้นเด้พี่น้อง นี่อยู่ตลาดม่วน 60 บาทบ่ครับนี่ ส่ำนี่ก็ได้ ทุกคน
ด้า ด้า ด้า
ได้ ด้า คนไปเรื่อยพี่น้อง จนกว่ามันสิได้